สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่คำประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้ เอฟ เอ คัพรอบ สี่ ของอังกฤษเขานะไปดูกันที่ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่แอนฟิลด์ก็แล้วกันสามทุ่มครึ่ง
Okay.
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะจ๊ะพี่มือมามาหามนั่นหนังจุฬาเกโพนิ
<laughs>
ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะเพิ่งประกาศไปด้วยนะสำหรับ เจ เค เยนคล็อปกุนซือเดอะนอร์มันอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้
Okay.
นี่เป็นนัดแรกหลังจากได้รู้ข่าวนี้สำหรับลิเวอร์พูลนะจะดวลกับนกขมิ้นเหลืองอ่อนค่ำแล้วจะนอนไหนอย่างนอริชซิตี้นั่นเองนะโดยลิเวอร์พูลชนะสี่เสมอหนึ่งจากข้างหน้าหลังสุดนะนอริชชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มไม่ต่างกันเยอะแต่ head to head เจ๊ดำไปหามาเจ็ดนัดก่อนหน้านี้ที่เจอกันนอริชแพ้ลิเวอร์พูลติดต่อกันมาเจ็ดเกมเข้าไปแล้วนะจ๊ะอ้าวตัวเล่นหน่อยนะลิเวอร์พูลวันนี้เวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะอเล็กซิสเดอะแชมป์โลกแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ดาวินเดอะเฉียบคมนูนเยสนะจ๊ะส่วนนอริชนะมีเบนกิฟสันเคนนี่แม็กคลีนและกองหน้าเป็นอดัมอีดานั่นเองคู่นี้ลิเวอร์พูลเล่นแอนฟิลด์บังคับชนะสามประตูเพื่อจะโอเค
Okay.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอยากโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟินเฟอร์ต้องสี่ประตูขึ้นไปซื้อดำดูแล้ว
Okay.
ลิเวอร์พูลเนี้ยมีเท่าไหร่จัดหนักจัดเต็มส่งท้ายเยนคล็อปนับถอยหลังกันไปด้วยกันเลยนี่เป็นนัดแรกที่รู้ข่าวว่าพี่ เจ เค จะหยุดคุมทีมหลังจบฤดูกาลนี้เพราะนั้นใส่เต็มนอริชมึงซวยแน่วันนี้เละเทะออกไปยับเยินแน่นอนจะได้มองโอกาสถล่ม สี่ห้า ลูกมีสูงเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่พรีหงแดงลิเวอร์พูล
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะตามมาได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ subscribe สั่นกระดิ่งให้หน่อย TikTok Instagram Follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองในหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับพวกเราทุกวันโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้ไปเว้ย